อง
มาดูยกสองครับ
มวยชิงแชมป์
แดง
นะครับชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มนะครับ
แชมป์จะอยู่ ภูสิงห์หรือว่าจะอยู่ที่ปรางกู่ครับเอาซ้ายครับ โอ้เอาแล้วครับ อ่าเอาแล้วครับ
ใครจะได้คาดเข็มขัดครับวันนี้
อุ้ยหนึ่งภูสิงห์เอาซ้ายครับเก่งไทยแลนด์
น้องมาพี่คืนไปครับคนละที่คนละดอก
มาดูว่าเกมนี้ยังคล้ายๆกันอยู่นะคุณป๋อมนะ
ยังเป็นวงนอกทั้งคู่นะครับหนักๆแรงๆ
เรายังไม่เห็นใจครับยังแลกแข้งประสานแข้งครับ
ยกสามก็คงเห็นอาวุธนะครับ หนักๆแรงๆ มวยคู่นี้ซ้ายทั้งคู่นะครับ อ่า น้ำเงินก็ซ้าย แดงก็ซ้ายนะครับหนึ่งมวยซ้ายทั้งคู่นะครับ อาวุธก็เหมือนเหมือนกัน ยกสามคงจะได้เห็นวงในนะครับ ช่วงนี้สาดแข้งกันคนละดอกสองดอกนะครับ รุ่นน้องทักทายรุ่นพี่ พับในลูกนี้สวยนะครับสำหรับ เก่งไทยแลนด์ จะพับในอย่างเดียว ส่วนหนึ่งภูสิงห์ก็ นอกครับได้นอกคนหนึ่งได้ในคนหนึ่งได้นอก หนักๆแรงๆกันทุกดอกครับวงนอก
ดู ยกสองเลยครับ ดูครับนี่ซ้ายครับหนึ่งภูสิงห์
ตามน้ำครับเรื่อยๆ ชิงกันคนละดอกครับใครไวกว่า
ถือว่าดาวดังจากจอตู้ทั้งคู่นะครับ โอ้ย เก่งนี่ ออกได้ครับแข้งทั้งซ้ายทั้งขวานะครับในขณะที่หนึ่งภูสิงห์นี่ครับ โอ้จังหวะสองนี่หลุดนี่โดนครับหมดยกที่สองครับปรบมือให้กำลังใจทั้งคู่ครับ คู่ต่อไปก็จะเป็น ลำปางใจกับกุหลาบขาวนะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้อย่าลืมนะครับมวยดีที่จะรงนะครับ เออด้านในนี่พิมพ์ผิดหรือเปล่า ลงนี่เป็นลอลิงไหม จะรงเนาะต้องรอเรือ ศึกมวยไทยการกุศลจะรงซุปเปอร์ไฟท์นะครับ น่าจะพิมพ์ผิด วันที่สามสิบเอ็ดนะครับรายการนัดใจส่งท้ายนะครับ ส่วนพรุ่งนี้ไป บัวเชษนะครับรายการมวยดีของ อาจารย์บัวสดพี่หมวดชิดครับ ที่บ้านบัวเชษตำบลบัวเชษอำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์นะครับสามสิบ ธันวาคมนะครับ มาดูยกที่สามนะครับ ดูครับ แลกแข้งครับโอ้ยขวากับซ้ายครับมาดูใน หนึ่งภูสิงห์เก่งไทยแลนด์โอ้ดูครับล็อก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 ครับ โอ้ย ใครหนัก ใครหนักครับ มาเอาแล้วครับ จังหวะพลิกเหลี่ยมครับหนึ่งภูสิงห์ อ่าวันนี้ท่านกำนันบุญมีเสนครามครับ กำลังจากตำบลไพรพัฒนาครับ จากมูลนิธิหลวงปู่สวงครับ เอา คนละแข้งคนละแข้ง มันจะไปยากอะไรเลยครับ มาน้ำเงินนี่มีป๋ากวีครับนี่ ป๋ากวีเจ้าของน้ำดื่มกวีมวยไทยครับ เอานี่ครับ โอ้โห ผู้นี้ครับ สออ้อมสออ้อมลูกจอมซ้ายครับ พยายามที่จะชนทะลักครับหนึ่งภูสิงห์ อ้าวคนละแข้ง ยกที่สามนะครับ เอา เอาโอ้ย มันอีกแล้วมันอีกแล้วครับ โอ้วันนี้นี่ต้องยกเครดิตให้ ทีมงานผู้บริหารนะครับ มันจริงๆครับมันจริงๆ
ขอบคุณโปรโมเตอร์นะครับ จัดมวยคู่มันคู่ดีมวยคุณภาพทุกๆคู่นะครับ
เอา ยกสามครับโอ้ย แยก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  เอา มาต้องแกะต้องแงะต้องแซะนะครับ เอา นึกนึก เอาซ้ายครับ หนึ่งภูสิงห์ โอ้โห เอาแล้วครับ ลูกวิชาครับเก่งไทยแลนด์ครับหมดอันสามครับ
อ่ะมายกที่สี่นะครับบนเวที แดงนี่ หนึ่งภูสิงห์ครับ น้ำเงินนี่เก่งไทยแลนด์ ไปกับ สองหมื่นสองพัน บาทครับคู่นี้ อ๋อ เก่งไทยแลนด์นี่รอเก็บจังหวะสองครับ ไปด้วยกันครับไปไหนไปด้วยอ่า สด จะบดเก๋าได้หรือเปล่า อ่า สดจะบดเก๋าได้ไหม ยังเข้าอยู่ทีบทีบสองดอก บดได้ไหม อ่าเก่งไทยแลนด์รับนะครับ ยังไม่รับโอ้ศอก มีเข่ามีศอกเข้ามาเสริมครับสำหรับ หนึ่งภูสิงห์ ส่วนเก่งไทยแลนด์ที่เอาเหลี่ยมเอาศอกไว้ก่อนครับโอ้โดนลูกนี้ เข่า คนละทีคนละดอกเข่าพุดเข้ามา น้ำเงินล็อกได้ไหมไปได้ไหมตี อ่า น้องทำพี่พี่ทำคืน ทีบลูกนี้ เขาสกัดไว้เดินอย่างเดียวครับหนึ่งภูสิงห์เดินตลอด เดินไปก็โดนอุ้มเดิน หนึ่งภูสิงห์เดินตลอดครับทั้งสี่ยก ทิ้งได้ไหมไม่ลงครับลูกนี้ เดินเข้าหาตลอดครับแดง ส่วนน้ำเงินก็ยังรับไหวนะครับยังรับ ตลอดรอจังหวะสอง คืนได้ไหมอ่า เดินเข้าหาครับรุ่นน้องเดินเข้าหาบี้รุ่นพี่จะบี้เก๋าได้ไหม ศอก น้ำเงิน อะไรไงหนึ่งไทยแลนด์เข้า ยังเข้าหาตรงนี้หนึ่งไทยแลนด์ อ่ากอดไว้เลยนะครับ เอาเหลี่ยมเอาทรงไว้ก่อน เดินเข้าไปเข้าลูกนี้สับดอกแข้งหนึ่งดอก รับเยอะไปไหมสำหรับหนึ่งไทยแลนด์ ถีบไว้ อ่าให้ เดินเข้าหาตรงนี้ ได้ไหมเข่า น้ำเงินเข่าแดง โอ้สองดอกน้ำเงินคืน คืน อ่า คนละทีคนละดอกหมดยกที่สี่
พี่น้องครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ดาวดังจากช่องเจ็ด แดงครับ น้ำเงินนี่แชมป์จากประเทศกัมพูชา ถ้าไม่ใช่ทนายธนรินทร์พงเพชร มีความผูกพันของของทั้งสองค่าย คงจะไม่ได้ดูของดีครับเพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับปรบมือดังๆให้โปรโมเตอร์อีกครั้งหนึ่งครับ
ได้ใจแฟนมวยครับคู่นี้เป็นคู่ที่มันอีกหนึ่งคู่ นะครับ แดงนี่รุ่นน้องนะครับอาศัยความสดบทความเก๋าครับ
มีเพชรก้องฟ้าครับนี่เทรนเนอร์
อ่า
สิงห์ทองอ่านี่เสียก๊อฟกำนันบุญดีเสียงคำเสียนหนึ่ง ไอติมกะทิสดครับส่วนน้ำเงินช่างนาย นะมีป๋ากวีครับเจ้าของน้ำดื่มกวีมวยไทย ทีมงานสออ้อมจากอำเภอปรางกู่ครับ
เพชร เพชรก้องฟ้าก็ต่อยช่องเจ็ดสีมาแล้วนะครับ กุหลาบขาวแจ้งมาแล้วนะครับกุหลาบขาวแจ้งมาที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับลำปางชัยนะครับเพิ่มอีกได้ไหมนะครับ อ่านะครับแจ้งไปยังลำปางชัยนะครับกุหลาบขาวมา ห้าพันห้าร้อย นะครับ เราเดินทางมาถึงยกสุดท้ายครับอันห้า ยังเป็นเดินตลอดครับสำหรับแดง แดงนี้แดงภูสิงห์ครับ น้ำเงินนี่เก่งไทยแลนด์ แดงภูสิงห์เนี่ยเดินตั้งแต่ยกแรกจนยกสุดท้ายนะครับ เก่งไทยแลนด์บริเวณปลาย หางคิ้วด้านขวามีเลือดซิบๆเลยครับ นะครับ ไม่รู้ว่าโดนตอนไหนนะครับ เอาอีกจักหน่อยเอาอีกจักหน่อยนะครับเอาอีกเอาอีกนะครับ แฟนมวยบอกว่าเอา เอาอีก อ่า เอาอีกเอาอีกครับ อ่า ขวาไปหนึ่งดอกครับหนึ่งภูสิงห์ ได้ซ้ายไปหนึ่งดอก ลูกนี้ ลุกติด อ่าประสานแข้งคนละดอกครับลูกนี้ ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนคิดผิดคิดถูกครับ อยู่ที่กรรมการนะครับ อยู่ในช่วงปลายยกที่ห้าแล้วนะครับ ใครจะเป็นฝ่ายได้ชูมือนะครับรอประกาศผลกันเนี่ยหมดยกสุดท้าย ขอเสียงปรบมือครับพี่น้อง นะครับเป็นคู่ชิงแชมป์ครับ รุ่นน้ำหนักไม่เกินห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมนะครับที่ว่างนะครับชิงแชมป์มวยไทยลูกหลานนายขนมต้ม นะครับ ตอนนี้ อาจารย์เยียวดำมวยสยามบนเวทีแล้วนะครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณคุณป๋อมครับมา สมศักดิ์ศรีคู่ชิงแชมป์ชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้ม จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่คือ ความสุข จาก ผู้นำท้องที่ องค์การบริหารส่วนตำบลดินแดงครับ พี่น้องครับ คู่มวยชิงแชมป์ ชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษ รุ่นน้ำหนักพิกัด ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมตัวนี้ คะแนนอยู่ในมือผมเรียบร้อยนะครับ ผลการแข่งขัน คู่ชิงแชมป์ จากคะแนน คณะกรรมการด้านล่างทั้งสามท่าน กรรมการท่านที่หนึ่งให้ มุมแดง อาจารย์สมศักดิ์พิมพ์นนท์สี่สิบเก้า น้ำเงินสี่สิบแปด กรรมการท่านที่สอง ที่เด็ดสายธนู ให้มุมแดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบแปดคะแนน กรรมการท่านที่สามอาจารย์วรกิจจันทรพรให้มุมแดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบแปด คะแนน แชมป์มุมแดงหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวง โอกาสที่เรียนเชิญท่านร้อยตำรวจเอกปฏิวัติผลเหลา